สวัสดีตอนเย็นกับน้องนาริตะจังจ้า มื้อนี้น้องนาริตะมานั่งเล่น นั่งหัว นั่งยิ้ม เอายี่บ่ เอาขนมอีกไหม วางให้แป๊บนึง แป๊บนึงนะ โอ้ย โทรศัพท์ ขนมเนี่ย อ้าว กินขนมจ้า กินขนมจ้า โต๊ะทำความสะอาดแล้วเด้อ โน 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 ไม่หยุดนะ โต๊ะทำความสะอาดแล้วจ้า วางขนมได้อยู่นะจ้า อยู่ในข้อกับมีจ้า อาบน้ำแล้วเป็นบ่นี่ หนู เศร้าสัน สิกินบ่ คันจะกินก็กิน อย่าเฮ็ดเล่น มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้แจ่วฮ้อน แจ่วร้อน สูตรครัวคุณนายเจ้าของแบรนด์ แซ่บป่ะนั่นน่ะ ฝรั่งน้อยแซ่บป่ะจ้า โอ้ย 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 คือเล่นทางนี้เนาะ อมทางนี้เนาะ ถึงพ่อแม่สิกินแจ่วฮ้อนพี่น้อง อันนี้หมูหยังนี่พี่เขาเอิ้นหมูสไลด์
เนื้อตัวนั้น เนื้องัวสันคอ
ชมหน้าผู้เฮ็ด
นี่ค่ะ เฮ็ดเตรียมเนื้อ เป็นแพ็คมาอยู่เลย
กำลังสิเดือดพี่น้อง โอ้ มันเดือดตอนนี้ กำลังสิเดือด อันนี้แจ่วขมปะนะ อันนี้ผัก แต่ว่าการเปิดมันก็สิไหม้ตัวนี้ เอาลง มันจะไหม้
ใส่น้ำเลย
อร่อยไหมคะ นาริตะเย็น นาริตะจะกินข้าวเย็นกับอะไรวันเนี้ย หืม น้ำเขากินข้าวแลงน้ำหยังมื้อนี้เฮา บ่ฮู้ คือบ่ฮู้ คือบ่ฮู้ เสียวอีก เสียวอีกนะ เม็ดเดียวก็พอนะ เม็ดเดียวก็พออ่ะ
เออ เสียงแบบ
เอา ลงไลฟ์สดฉันละติ
บ่ ยังอยู่อยู่
เหรอ
เขาไลฟ์อยู่นู่น
อันนี้กินอะไร
เขาไลฟ์เอง
นี่เธอไลฟ์สดเองเหรอ ฮะ
เขาไลฟ์บอกน้ำพี่น้องอยู่หั่น
ใช่ไหมคะ พูดเอง
เหลือมเขาเสียง
ในตาไลฟ์สดเอง พี่น้อง
แม่
อยู่ใต้ปากเท่านั้นหนู
พวกเอาไม่เลย
มันต้องการกรอบๆ แล้วพอมันเหี่ยวไม่เอาแหม เอา
แหม แหม
มา กินแจ่วฮ้อน คือเสียบน้ำไม่เถอะหนู
มันเป็นได้อยู่ไหม
เธออาหารมันผิดบ่ ห่างบ่
บ่ฮะ ยายใช่ไหม
ไม่เอาเด้อ
กินก่อนกินก่อนนะ
ไว้ให้ตาเอ้ยบ่คือดอกลูก จะได้เปลี่ยนเสื้อ
มันไม่คือนะจ๊ะ
ไม่คือค่ะ
แม่ก็ยังกำยาอยู่มากก็ยังอันนี้
มาพี่น้อง จานมาจานเต็ม
ดูนะ
แจ่วร้อน กินมาหลังกล้วย
อ่ะทำไมไม่เอาขากันกองมาเหมือนกันมันอันนี้มันเห็นแต่อันหัวคืออะไรอยู่
หัวอย่าง
มันหัวอยู่ กูเด้ขากันกองนี่
เฮ้ยผ้าเช็ดโต๊ะอันนี้มันสกปรกแล้ว กินแล้วเด่น
เล่น
ฮะ
ให้กินเอาเองเลย
โอ้
เล่น จะกินหรือจะเล่นจะเล่นหรือจะกินคะ
ห้าพี่น้อง แจ่วฮ้อน in the morning in Thailand นั่นนี่คนวันนี้
อืม
ไล่ไปเลยดาราไงนี่ทั้งไล่ทั้งถ่ายคลิปนี่
นี่
น่าไปนะเพื่อน สู้ไปนี่ ไทยแลนด์
อร่อยไหม
เจอกันพี่น้อง เชฟเอเล่
อย่าค่ายออกไหมล่ะลูกโอ้
ไม่มาจิ้ม
นี่ละมดมันขึ้นยอดหนังสือละลูก มดกับไปการป่านนี้ เอาไปเลย
อืมอืม
เนี่ย
ไม่ถามเบื่อนะ
นี่ลูกนี่อะไรเตรียมชุดใหม่เหรอละห้างหมดนี่ เต็มที่ไปเลย
รู้เลยเพราะน้องก็ต้องกินเองแล้วก็มันก็เข้าปากอยู่ จักเข่าบัว มันอยู่พุ่นกล้วยนะ
ส่วนแกกินส่วนผู้ใหญ่ ถ้าแฟนผมคอพับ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  เนี่ย นี่
อันนี้พัดร่องร่อง
ไอ้ไอ้จ้า
ร่อง
จุ่มรสหอนจุ่มจุ่มเอาจะละชิ้น
ไม่จ้าจ้า
เอาลง
ไอ้ไอ้จ้า
เนี่ย
แม่น เอา
เนี่ย โอ้ยยังเห็นอีหยังหนูเว้ย จูหวาย จูหวาย
ใส่ ขอสอนหน่อย
อืม อืม ถ้าพาเปียกมาเนี่ยพ่อ
แพรวพราวท้องเสียวะติ อีดีน่ะ เสียแบบน้ำเป็นไงไปท่ายแบบท่ายแบบไหน
พอมันใครก็เหมือนนั่นแล้ว ทายแบบน้ำเลย แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแต่ว่าก็ยัง ก็บ่ได้ทายดูปานใด
เจ็บท้องวะล่ะ
หืม
เจ็บท้องวะล่ะ
บ่เจ็บ
เอา จุ่มเอา ต้องจุ่มเนื้อไว้นี่ ต้องจุ่มเนื้อไว้นะไม่แข็ง
บ่เส้นมัน
กินกล้วยหอมยามนี้ระวังอีหลาน้อยท้องอืดเด้อพะนะครับว่า
บ่อื่นนะพี่น้องขี่ซี่เรือแล้วมื้อนี้
ขี่ซี่เทื่อล่ะค่ะ มีแต่สิเศร้าอืด คอมเมนต์เต็มอยู่
ขอบคุณนะคะ เพิ่นก็เป็นห่วงอีหลาน้อย เอฟจีก็เป็นห่วงหนู
กินเปลือกมัน
หยุด
โอ้
อืม
ล่าสุดกินเปียก ลูกไข่พี่น้อง
ใส่มาเลยเป็น
วันนี้ออกเรื่องมันจะเอาไง
เพื่อนนี้ด้วยเนี่ย
นี่มันผัก น้ำหมักกินอันนี้ อันน้ำสมแม่เลยยาระบาย
ใจเย็นๆจะสิเถอะ
อืมใช่เหรอ อันนี้อัน
มันยำยำมันมา
ยุ้ยไม่กินเจ้าฮ้อน
โอ้ยฉันมานครพนมฉันกำลังแบกกินตัดเนื้อย่าง
โอ้ย
แ
ไปบายบอก
มาไหว้ปูเพราะว่ามื้ออื่นมันจะเริ่มซ้อมแล้วไง
เอาฉันก็ว่าสิไปบ่ายคือกันเด้
อ่ะ คือสิว่าไหวขอยังไง
ฮะ
ขอยังไงเจ
เพิ่นขอ100 ล้านไว้น่ะนะ
บอ โอ้ยฉันขอว่าอันรอบใดถึง20,000น่ะฉันจะไปบ่ายเพิ่นไง
โอ้
เออ
มาเลยเอาฉันบอกหูไหมว่าเธอสิมา
อ๋อกล่องไปแบบพี่
แต่ว่าดีลาเธอเสียพลาดไงบอก
บ่จำ
พลาดไงไม่ต้องสั่ง
ไปเบิ่งอันวันเบิด
เออสร้างอันสร้างให้ได้ใบให้ได้เด้อ
แล้วก็เลือกเอา
ว่าเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งว่ามื้อใดสิได้ไป
เออการสมบูรณ์มาของคืนเธอจะไปเมื่อกี้เธอบอกฉันฉันจะโทษ
เดือนปี มันบอกว่านี่
ยันปีกว่าอยู่
เออเออเกิดมันกูไปหามึงตัวนี้
มันจะมี
ว่าจะไปหามึงอยู่
หมดมาแล้ว2 ปี
กูเขาก็ตื่นมาอัน2 ทุ่ม กลัว
มาไหวนะล่ะข้ามมาเลยมาไหว แล้วเพราะว่ามื้ออื่นสิซ้อมให้
เออเออเออโอเค
เพราะว่าคุยกับครูไว้นะว่าสิเอาแนวใด
เออเออ
ซ้อมเพลงด้วยนะคะ
จ้า
ยกดัง
เอานักเรียน
ค่ะแต่ข้องบีกับบ่ท่านดอกของฉันน่ะท่านอยู่
เออเจมีบอกแล้วว่าท่านจะไปเหตุการณ์บ้านหัวกับ
เออน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืมน้ำจิ้มฟังไปเยอะ
มันจะลองเพื่อนเดี๋ยวต่อก่อน
เออเออจ้าจ้า
จ้า
เอาอีกบ่หนึ่งกูเอาอีกบ่ ไอ้กูอีกบ่หนึ่ง
บ่เอา เนี่ยแบบ
กูยังอยาก
ไม่เห็นเราเป็นว่า
อืม
แข็งเลย
เช็ดปากนะ เช็ดเสื้อด้วยค่ะ ให้แม่เช็ดแม่ลูก อย่าเบงอย่าเบงอย่าเบง จะไปใช้
เรื่อง
เออภาษาอย่างไร อ่ะสวัสดีค่ะพี่บ้าน PYB Finland ค่ะนาริตาไรค่ะ นาริตาไรค่ะ นาริตาชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องนาริตา เอากินมัมน้ำมัมน้ำไหม
เปิดบ่
กิน
สูบไปนี่
ปัดปัดปัด
สวัสดีค่ะอเล็กเข้ามาเล็กเข้ามาค่ะช่วงกะลิ้นหุ้ยค่ะนาริตา
ไม่ใช่
โทรศัพท์พออีกเครื่องนึงใส่เอาโทรศัพท์เอมาก็ได้ เปิดการ์ตูนให้เบิ่ง
ไล่สวนมันนี่ซีเทื่อเขาว่า ลิ้นปิงกับบ่ทอ บักลิ้นหุย
ไม่เปิดการ์ตูนให้เบิ่ง
บักลิ้นหุยไล่สวนลูกบักลิ้นหุย เอา
โอ้
ค่าใดก็บ่คัก เอานี่มานี่เขาเปิดแล้วนี่
อันนี้ไม่เปิดให้เปิดให้เปิดให้อ่ะ
ตั้งให้
จ้า
อืม หมด
แซ่บเหรอ
เนี่ยมันจุ่มหมดเลย
นี่บ่
ดูตามสบายนะคะ พ่อกับแม่กินข้าวให้ลูกไลฟ์สดนะคะ เว้ย
น่ามาอยู่บ่แรงตินี่เลย
กินแล้วกันสั่นเห็นบ่กล้วย กินแล้วค่ายออก แล้วชอบกินสามคำ กินแล้วค่ายออกเสีย
แล้วเธอยังนั่งมาแทนนั่งกับบอกกินเขามันนี่ได้ออกเลยไม่เชื่อ
อืม
ใช่ป่ะมันเกี่ยวกับมันคือภาษาเชื่อนะ
อืม
มันเกี่ยวอย่างเกี่ยวนมมันก็เป็นเหนียว
เหมือนให้ที่เรื่อง
มาพี่น้องคุณเลย นี่พี่น้องในกล่องเห็นเธอแบบนี้
เอา อ๋อนี่ก็มีตัวนี้ มาได้อพี่น้อง
ไลฟ์สดด้วยได้คลิปด้วยตัว เนื้อถีบแล้ววันนี้
อ้าวหนูสี่บอกให้อยู่ไป
บัวนะน่าจะเป็นต่อมคุณจีมาบ้านได้หรอมานี่
อืม
ก็ต่อมกับโอเดียว
วันนี้คลิปวันนี้คลิป
อาจจะโอเดียวแหละเพราะว่าต้อมมัน เข้าไปเห็นยังต่อมที่เก็บของอยู่ เนี่ยมันแก่เพียงอยู่
แล้วก็เด็กแก่กันบ้านไหนเพ่งแอะอยู่นี่ จะถอยมาตั้งแต่เลย ว่าจะลงไปลองออฟฟิศ บุ้มบุ้ม โม ยังไม่ไปเลย
อืม
ต้มดู
เนื้อบ่เนื้อจะต้มโดนไหม
เนี่ย
อ่านเม้น แล้วก็บ่ตอบนาริตะว่า <laughs> นาริตะคือยิงแต่อ่านเม้นแล้วก็บ่ตอบ
ไม่อยากปวดเนี่ย มันไม่ปวด
เอาเลื่อนไปเลื่อนไปเอาเป็นเพลงเนาะ
ดูนะ
ตักมากินหน่อย
เอาแบบ
เดือดยังวะ
แผ่นเนี่ยครับ
ใจมัน
อืม ไม่ตกเด้อ
พอเอาพูดให้ อืม
ไม่เห็น
น้ำไปก่อนน้องละ
อ๋อ
โอ้ยอย่างลูก
โอ้อะไรไงโอ้
เยี่ยมพะนะ เลอเหรอ
มาสวนทางเขาไอ้อยู่ดิ หวนนี้
เอาเมื่อไหร่เขาก๋วยเตี๋ยว เฮ็ด
อืมจะต้อง
เฮ็ดเสียงอย่างเฮ็ดด้วย
ยางมาไอ้หุบหุบ
อะไร
ใช่ไหมเหรียญข้างนอกตุ๊กตา ไปเป็นคนซื้อตัวนี้ตัวนี้ แล้วดูพลสิเด่นพนาซื้อมากพนา ดึงแขนหลุด
ทางอนุมัติแล้วเลย
ทำไมกินอะไรล่ะมาจิ
ทางอนุมัติเบิร์ดเต็มให้
แต่มาให้ผลิตเขาจะก็ว่าเรียกอย่าง ตอนเมื่อกี้เขาสุนหนอว่าพี่เขาเรื่องเนาะสุนหนุ่ม
เอากลับมาอีกเนาะ
เอาตอนพูดอันนั้นมันไม่ส่วนดิ นาฬิกามาร์ค
อืม บอสใหญ่นาริตะ นางไลฟ์สด
ขนมโคก ซื้อมาหลายครั้งเนี่ยขนมโคกอะไร
มันคิดยากมันคิดยาก
พูดไปไหนเขาคืนกินนะ
น้ำส้มพี่น้อง บุแบ่งให้ใครกินเนาะมันเป็นลักษณะนั้น เล็ดเปียดมันเปียดเล็ดเปียด ซุปไปนี่ มันก็เด่นอยู่
อืม อืม เอาแม่ให้ไหนแม่ให้ไหนมา
Round and round
นี่ไง
ถึงหอนมาเผ็ดพี่น้อง ป้าหมูเจ้า เรียวดีตีดีคลิปนี้ นั่นนั่นนั่น
อืม เป็นยังเป็นน้ำ
ลูกแม่แยนไอ หลานพ่อใหญ่ไพ่ มาเที่ยวไก่ อันนี้มันเหรียญจริงๆนะมันเหรียญจะพอจะถอดออกด้วย ขวาง
บ่เล่นดอกไงแล้ว ก็แต่งให้มันสวยงามไปซื่อ
มันขวางง่ามกินเขา นี่เรียน แม่อะไรมาเด่นดิ พี่น้อง
มีสองคนนั่งเฮียงกันที่จะสร้างเนาะ
อันเพื่อนอีกผู้หนึงเกิดผู้หนึ่งเศร้านางแล้ว ยังเสียมานาง
นั่ง กะสิอยากได้ก็เลยลื่น อันผู้นึงนั่งก็อยากนั่ง
นี่มาห้องตัว
ก่อน เด็กมันแข็ง ว่าลงไหม จุ่ม
เจ้าหานสมุนไพรพวกคุณนาย จองแบ่ง
ขอบคุณแจ่วฮ้อนครัวสมุนไพรเอ้ยสมุนไพรครัวคุณนายนะคะ
กินเบิร์ดปี
อร่อยมาก
กินต้านโควิด
ยังจะถุงเอง ยังจะถุง
โอ้หลาย คือ ลองเพียก็ไม่ เรามาให้เปิดวงเนาะหลาย
แมน
20 ถุง เพื่อว่าคนหลาย
มือเรามาส่งกัน
เขาเพิ่นบ่ได้กิน
มือเรามาส่งแม่เราก็มาอีก
แมน
อย่าลืมบอกให้แม่คิงเด้อแม่คิงแล้วมัก
อ้าว
ว่าจะแบ่งให้แม่คิงหลายยามใดก็ลืม สาวชาเขียว
ปัจจุบันเราก็ได้กินมันเนี่ย
แต่คนเห็นอยู่ใน คลิป
ปัจจุบันเราจะมาก็อย่างนี้
เออบ่แบ่งไว้ไปเจียวเขากินดีอยู่เลย
บอกมันแบ่งน้ำยาให้เรานะเราพี่เอาด้วย
นั่นแหละหมายน้ำหมายถึงว่าน้ำมันนะ ก็ถามด้วย
บางอย่างเดี๋ยวว่าจะบอกมันเบิดกับ มือเดียวหัน เอาส่งมาให้รถละ กินง่ายๆ
กินเป็นนาทีนะเดี๋ยว20
เขาก็นอนเบิ่งแล้วพูดนอนเบิ่ง
แล้วก็จะอยากกินแจ่วฮ้อนบัดนี้
เออ จะไปสร้างกินพี่น้อง
สั่งได้เด้อจ้าแจ่วฮ้อนครัวคุณนาย พิมพ์คำว่าแจ่วฮ้อนครัวคุณนาย เจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
น่าจะมีแบบว่า พวกบะหมี่พวกอย่างสินะพักแบบว่า โอเคมากพอถึงน้ำปุ๊บเป็นพักสิเนาะก็สิดี คือสิขายดีป่ะ
แบบอะไรอีก
แบบมาม่าหรือบะหมี่กึ่งซื้ออะไรรูปซื้อสำเร็จรูปคือไม่ต้องเอาหมูกับไข่ คือต้มปุ๊บเป็นไข่เป็นหมูสินะคือเขาแข็งมากสินะ
โอ้ย
คือสิขายดีนั่นเองคือเขาก็บอกคิดกันหมดเลยว่า สร้างเขาเห็นไหม ให้ไข่มันสตาร์ฟเลยสินะ
อืม
เฮ็ดบ่ได้มีแต่เนื้อน่ะเนื้อเฮ็ดได้ เคยกินมาม่าฮ่องกงนะ นี่เป็นเนื้อเป็นชิ้นอยู่แต่ก็บ่คือของแท้หรอกนะ
อ่า
ก็เป็นนี่ป่ะ
มันก็ตามไปเลยมัน
อะไรลูก
ตามไปเยอะ
อ่ะเอามาเอามา
โอเคพี่น้องมันดูดแล้วมันเศร้าที่เดียว พี่ไทยเนี่ย บ๊ายบายเนี่ย
เอาพี่คิดเอง
ไปฟังผมกันยังไง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตกินแจ่วห่อนก็ได้พี่น้องเด้อ
เออ เอ๊ะก็เก็บเนี่ยไป